สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำคลิปสั้นๆนะคะ เป็นคลิป vlog หนึ่งวันว่าเราจะไปทำอะไรที่ เอ็มควอเทีย ค่ะ วันนี้เราก็จะไป เอ็มควอเทีย กันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ก็เราก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ แล้วทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
แล้วชั่วโมงเท่าไหร่ที่หนึ่ง
ตรงสแกนตรงบันไดเลื่อน ตรงไหน
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินไปที่สตาร์บัคชั้นบนสุดของ เอ็มควอเทีย นะคะ ซึ่งสตาร์บัคเนี้ยก็เปิดมาได้ไม่นานนี้นะคะ แล้วข้างบนคือวิวสวยมากๆ อืม เราจะมาสั่งขนมกินกันนะคะ
ให้ป๋าสั่งไอ้นั่นของป๋า
คือห้องน้ำสวยมาก แล้วคือแบบกระจกกว้าง แล้วก็ใหญ่มาก ชอบมาก
โอ้ว่า ก็จะเป็นที่ถ่ายรูป เขาจัดเป็นสวนอะสวยนะ ตรงดาดฟ้าเลย สวยมาก เข้ามาในดงป่าข้างบน ดูดิ ก็จะเป็นวิวข้างบนนะคะ สวยมากเลยอะ ดูดิ
ตอนนี้นะคะเราก็สั่งขนมมากินเพิ่มนะคะ เพราะว่าเราไม่อิ่มนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็หาอะไรทำนะคะ ด้วยการอ่านหนังสือนะคะ เพราะช่วงนี้จะต้องสอบโอเน็ตแล้ว เพราะว่าขึ้นมสามแล้วต้องสอบโอเน็ต เราก็เลยต้องอ่านหนังสือนิดหน่อยนะคะ
ถ่ายแบบเดิมๆเบื่อแล้วอะถ่ายอยู่นั่นแหละ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe ด้วยนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่เราอยากจะทำเอามาลงเฉยๆนะคะ เพราะว่าเราเหงามากๆค่ะ ก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย